เรารู้แล้วใช่ไหมว่าอุปกรณ์สาธิตผงซักฟอกมีกี่อย่าง หยิบแก้วอ่าลองหยิบแก้วมา แก้วสามใบ ลองดูด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้จำ แก้วหยิบมาสามใบ เอาละทีนี้พอหยิบแก้วมาสามใบเนี่ยหยิบแก้วขึ้นมาอย่างนี้แล้วเวลาจับแก้วจับอย่างนี้กับจับแบบนี้ เพราะเพราะทำไมถึงจับแบบนี้เวลาเราคนนั่งอยู่หลายคนเราจะให้เขาดูเห็นถ้าเราจับแบบนี้มันมันเห็นคนเดียวมันเป็นวิธีที่ไม่ถูกถ้าจับแบบนี้อยู่บนเวทีก็สวยอยู่ต่อหน้าคนเยอะก็ได้หรือจับแบบนี้ก็ได้นี้พอจับแบบนี้แล้วเวลาคนเนี่ยมันมันก็จะได้อารมณ์คนละอย่างก็จับอย่างนี้ก็ได้ แล้วพอเราหยิบแก้วมาปั๊บเราก็บอกเขาว่านี่คือ แทนเครื่องซักผ้าแทนกะละมังพี่ปกติเนี่ยพี่ไม่พี่ไม่เคยเห็นหรอกว่าผงซักฟอกท้องตลาดเขามีแป้งมันเขามีปูนขาวแต่วันนี้ผมจะทำให้ดูว่ามันมีจริงไหมมันจะไม่ละลายน้ำเลยพี่ เห็นไหมพอพูดอย่างนี้เสร็จปั๊บต่อมานะเราหยิบน้ำอ่ะหยิบน้ำใส่แก้วหนึ่ง หยิบน้ำใส่แก้วหนึ่งเลยครับแก้วหนึ่งนะอย่างนี้นะ ถ้าเราไปหลายคนเนี่ยก็ช่วยกันทำช่วยกันทำ ประมาณนี้เต็มเลย อ่าอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเค อ่าเดี๋ยวขอน้ำให้หน่อย นี่พอเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็หารเลยหารครึ่ง หารครึ่งแบบนี้จะพอดีเห็นไหม เนี่ย เอาละเมื่อเมื่อได้ครึ่งแล้วใช่ไหมอ่า เมื่อได้ครึ่งแล้วมาตักผงซักฟอกเอ็กต้าวอตก่อน ของzhulianนะนะเวลาตักใส่ตักประมาณนี้นะเมื่อกี้เมื่อกี้เราให้เขาดมก่อนนะทุกครั้งต้องบอกว่ามีน้ำยาปรับผ้านุ่มมีเอนไซม์จากพืชนะเราก็ใส่พอตักมาอย่างเงี้ยเอาลองตักดูฮะ อ่าไม่ต้องเยอะเขย่าออกนิดนึง โอเคโอเคใส่เลยใส่ ใส่เลยครับเนี่ยแล้วก็คน ยื่นให้เขาคน ยื่นให้คนก่อนแล้วก็ส่งให้เขา ส่งให้คนที่เราไปคุยกับเขาอะอย่างสมมติอ่ะให้ลุง อ่าก่อนทีนี้ก่อนจะก่อนจะก่อนจะยื่นเนี่ยนี่ทำอย่างนี้ก่อนเนี่ยของเราไม่มีโซดาไฟของเราเป็นผงซักฟอกที่นะไม่มีปูนขาวผมจะพิสูจน์ให้ดูนะอ่าคุณตาลไม่มีโซดาไฟเอาทาหน้าทาก่อนทาอะไรครับ ไม่มีโซดาไฟไม่กัด เห็นไหมเป็นเอนไซม์จากพืชผักผลไม้อาจเสร็จแล้ววางลง พอวางแล้วเราก็หยิบท้องตลาดมาอ่าเอาท้องตลาดมา
สารเป็นแป้งของท้องตลาดที่เป็นถุงโอเค
อ่าท้องตลาดมา
เออ
ใส่เขาดู
จะเอาซ้อน
ใส่เป็นหนึ่งช้อนแบบนี้ ช้อนพูนอย่างนี้เลยครับ เนาะ ใส่เป็นหนึ่งช้อนแบบนี้ อ่าใส่แล้วนะอ่าใส่ พอใส่เสร็จแล้วเราก็เราก็พยายามเก็บไว้ตะกร้าของเราอย่างเงี้ยนะอันไหนใช้แล้วเราก็เก็บเก็บ ใส่เลยครับ วันนี้ทำเองกับมือแล้วจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันขาวจริงเปล่าเพราะเมื่อวานดูพี่ทำไหมอันนี้ได้ทำเอง อ่าลองคนฮะ คนเลยครับ นะเวลาเขาอยู่หลายคนเนี่ยเทคนิคนะอย่าอายอย่ากลัวเขาอยู่หลายคนก็ยื่นให้เขาให้เขาอย่าให้มือว่างถ้าว่างเดี๋ยวมันจับโทรศัพท์เดี๋ยวพอเขาจับโทรศัพท์เราจะเราจะคุยเขาไม่ได้ ดีไม่ดีมันเหนือเกมเรามันหยิบโทรศัพท์มันแกล้งไม่มีคนโทรนะมันโทรมันรับสายมันเดินหนีเราเลยนะเราต้องฉลาด <laughs> เห็นไหมแล้วให้เขาดมดูอีกทีไงไม่มีน้ำยาปรับผ้านุ่มกลิ่นจะแตกต่างอ่าลองดมดูฮะลองให้เขาดมอย่างเงี้ยเนี่ยยื่นให้เขาดม สลับสลับแก้วให้เขาดมดูอ่าเราดมเองก็ได้ นี่อันนี้คือทักษะที่จะเขาเรียกว่าห้าถึงนะคุณตาลห้าถึงมีอะไรบ้าง มือถึง ใจถึง ข้อมูลถึง เท้าถึงแล้วก็เงินถึง ถ้าถ้าเรามีสี่ถึงเงินจะถึงเขาจะกล้าซื้อแต่ถ้าเรามือก็ไม่ถึงข้อมูลก็ไม่แม่นมือก็คือการสาธิตแบบนี้ให้เขาดูข้อมูลก็คือสิ่งที่เราเขียนไปเนี่ยไปท่องไปท่องให้จำแล้วก็พูดเนี่ยคือหลักการหาเงินหลักการขายสินค้าเห็นไหมใสปิ้งเลย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยพอก่อนที่คุณจะเตรียมคราบสกปรกคุณหยิบขึ้นมาก่อนนะอย่าเพิ่งคนแล้วหยิบขึ้นมาย้ำไปอีกรอบนึง ว่าเอ็กต้าวอตไม่มีปูนขาวไม่มีแป้งมัน นะ แล้วก็มีสาร power crystal นะสารคามทำให้ผ้าสีเราที่เราแช่เราซักเนี่ยสีจะไม่หมองสีจะขาวและขาวหมดจดคำว่าคำว่าสีคามเนี่ยเห็นไหม น้ำยาปรับไอเนี้ยตัวตัวที่ห้าเนี่ย เนี่ยอยู่ในเนี้ยมันทำให้ถ้ามีหลอดไฟ black light สีม่วงๆอ่ะไปส่องเนี่ยมันจะม่วงไปทั้งหมดเลยลุง ผ้าขาวเวลาแช่จะขาวแบบขาวแบบสว่างนะนี่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าสารคราม แต่ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า power crystal ทำให้ผ้าเราเนี่ยประกายเงางามสีไม่ไม่หมองอ่ะนะของเราก็เลยใส่ตรงนี้ลงไปอันนี้คือจุดขายนะจุดที่จะนำเสนอแก้ปัญหาให้เขา เวลาเราไปพูดเราพูดแค่นี้เมื่อกี้เราพูดปัญหาแล้วแต่ของท้องตลาดเขาไม่ใส่ไง แต่ของเรากล้าใส่ก็แสดงว่าเราขายความต่างขายความมีในสิ่งที่คนอื่นไม่มี ก็คือเขามีอะไรเขามีโซดาไฟเรามีเอนไซม์จากพืช เขาไม่มีสารคามเรามี เขาไม่มีน้ำยาปรับผ้านุ่มแต่เรามีเนี่ยมันอยู่ในนี้ เห็นไหมอันนี้คือพิสูจน์ดูเองไหมมีจริงๆเห็นไหมปูนขาวแป้งมันไม่ละลายน้ำเห็นยัง ไม่ได้พูดปากเปล่าเห็นไหม แล้วดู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 คุณดูขอบแก้วดิขอบแก้วเห็นไหมต่างกันเลยดู นะขอบแก้วจะเป็นนะเม็ดเม็ด เลอะไปหมดอ่ะทีนี้พอพูดตรงนี้จบปั๊บเราก็มาเตรียมคราบสกปรกครับ คราบสกปรกเราใช้คำว่าทิงเจอไอโอดีนอ่ะทีนี้พอพูดถึงทิงเจอไอโอดีนนะหนึ่งนะคุณตาลองฟังนะแทนคราบเลือดคราบซอสคราบซอสซีอิ๊วคราบฝังแน่นคราบนาน้ำมันเครื่องและก็มีอีกหนึ่งอาชีพอันนี้ต้องอ้างอิงนะ พยาบาลวิชาชีพเวลาเขาเกิดห้องฉุกเฉินนะเวลาเขาล้างเขาใส่เสื้อกาวสีขาว โอกาสคราบทิงเจอไปกระเด็นติดผ้าขาวเขาอะมันจะซักยากกว่า คราบเลือดฉะนั้นเราก็เลยต้องเอาเนี้ยมาแทนคราบเลือดนะนี่เวลาใส่อาคุณดูก่อนนะเวลาเททิงเจอเนี่ยดูพอถ้าแก้วแบบนี้มันจะง่ายเอาให้ขอบล่างนี้นะ เห็นไหมอ่ะลองหยิบมาเปิดเลยครับ นี่เท่ากับเหมือนสอนคนเป็นร้อยนะเนี่ยคุณคนเดียวเนี่ยอ่ะดูเวลาเทเนี่ยคุณคุณเทให้ขอบแก้วชั้นแรกเลยพอดี เนี่ยเห็นไหมคุณไม่ต้องไปไปตวงไปอะไรเลยอ่ะพอเทกลับเทกลับเยอะ เยอะเสียดายของเทกลับไปหน่อย มือยังไม่เที่ยง เหมือนมีสุภาษิตอยู่คนหนึ่งเขาบอกความชำนาญนะความชำนาญเอาอีกนิดนึงอีกนิดเสียดาย โอเค เอาละ อันนี้ชัดเจนแล้วเนาะเข้าใจแล้วนะว่าแทนคราบเลือดคราบซอสซีอิ๊วคราบฝังแน่นต่อมาครับใช้คำว่าแป้งมันแป้งมันขึ้นมาหนึ่งอย่างเมื่อกี้ทิงเจอแล้วมาคราบที่สองก็คือแป้งมัน แป้งมันนะ นี่ แป้งมันแทนอะไรนะครับแทนฝุ่นแทนแป้ง เราใส่ประมาณนี้ครับดูไว้นะ วันนี้วันนี้คุณตาลครอบครูแล้วนะเป็นศิษย์มีครูแล้วใส่เลยครับ ใส่เลยครับ อ่าทีนี้คราบน้ำมันครับน้ำมันพืช คราบน้ำมันเนี่ยแทนคราบนะคราบน้ำมันคราบเหงื่อคราบไข่น้ำมันพืชเลยใส่ เห็นไหมเมื่อกี้ที่ผมเขียนนะมีน้ำมันพืชด้วยเห็นไหมน้ำมันพืช น้ำมันพืชแทนคราบเหงื่อคราบไข่ นี่นะครับเวลาใส่เราใส่ประมาณนี้เอากะเอานะ ประมาณนี้ไม่ต้องตวง กะเอาเดี๋ยวก็ชำนาญ พอพอ อ่า อ่ะพอเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็บอกเขาว่าเนี่ยพี่นี เห็นไหมนี่คือคราบสกปรกนะ ถ้าคุณใส่เสื้อขาวไปอ่ะคุณราดเสื้อขาวคุณเลย นะทำให้เขาดูเลยแต่วันนี้เราไม่ใช้เราไม่มีเสื้อขาวก็ขอใช้ผ้าก๊อซแทนอ่ะหยิบผ้าก๊อซมาเห็นไหมเมื่อกี้ที่บอกมีผ้าก๊อซด้วย อันที่เจ็ด มีผ้าก๊อซ ผ้าก๊อซสองชิ้น เป็นไปได้คุณตาลมีอุปกรณ์ไปเลยยิ่งดีเดี๋ยวดูเลยจัดไปเลยเราไปวิ่งหาทีละอย่างทีละอย่างไม่ทันกินอ่ะซื้อติดไว้ อ่ะ สองชิ้น อ่าสองชิ้นเดี๋ยวที่นี่เขาจัดให้ ทีนี้พอเราใส่เนี่ยเราบอกเขาว่าผ้าก๊อซเนี่ยแทนเสื้อผ้าเรานะอ่าแทนเสื้อผ้าเราเวลาเราใส่เราใส่ไปทีละชิ้นแบบนี้คนก่อนอ่า แล้วก็ใส่ไปทั้งสองชิ้นแบบนี้เวลาใส่ทีละชิ้นมันจะได้ไม่ติดกันถ้าใส่สองชิ้นพร้อมกันมันติด เอาละ ข้อควรระวังนะอย่าใส่แป้งมันเยอะถ้าแป้งมันเยอะมันจะแห้งมันต้องเปลืองทิ้งเจอเราถ้าไม่ใส่ถ้าไม่ใส่แป้งมันล่ะเกิดเราไปสาธิตเจอโซดาไฟเยอะๆเนี่ยถ้าคุณไม่ใส่คุณต้องซักประมาณสามรอบถึงจะเอาเขาอยู่ แทนที่จะน็อกยกแรกเลยน็อกไม่อยู่นะโซดาไฟมันเยอะถ้าไม่ใส่แป้งมันเนี่ยมันจะเอาไม่อยู่นะต้องต้องสาธิตประมาณผ้าสามผืน มันถึงจะเอาอยู่ถึงดำคือดื้อนะ เพราะโซดาไฟเขาเยอะไงแต่ของเราครั้งเดียวจบอ่ะทีนี้เวลาเราใส่ เราหยิบมาอย่างนี้เห็นไหมเมื่อกี้ที่บอกอ่ะอ่าจับแก้วอย่างนี้ อ่าจับเลยครับเออนั่นแหละแล้วก็ค่อยๆวางลงอย่างนี้นะวาง วางแล้วก็เอาช้อนนั้นน่ะมาเก็บไว้ในแก้วแล้วเราก็หยิบช้อนเนี่ยขึ้นมาแล้วก็กดลงไปอย่าเพิ่งคนนะ กดลงไปเขาเห็นแบบนี้ กดลงไปเพื่อเพื่อมา present เห็นไหมพอกดแล้วพอกดแล้วจับอย่างนี้ กดผ้าไว้ อ่านั่นแหละนั่นแหละเห็นไหม เมื่อกี้เราให้เขาดูแล้วว่าไม่มีไม่มีปูนขาวแป้งมันนะอย่าลืมก่อนจะใส่ก่อนจะใส่ผ้านะว่าของเราไม่มีปูนขาวไม่มีแป้งมัน เห็นไหมมันจะย่อยสลายให้เรา แล้วระหว่างเนี้ยคุณก็พูดไปนะว่าการมีแป้งมันมันถ้าเราแช่ข้ามคืนเนี่ยมันจะเหม็นอับเหม็นบูดถ้าตาก ไม่มีแดดเนี่ยผ้าเราจะอับอับ ผ้าเราจะอับอับเหม็นเหม็น อันนี้จะแก้ปัญหาได้อ่ะเราก็มาวางไว้เหมาะกับการแช่ ทีนี้ต่อมาเราก็มาใส่ของท้องตลาดเลยครับเนี่ย ตักเลยครับพอตักเสร็จแล้วดูนะทำเหมือนเมื่อกี้เขาดูหน่อย เห็นไหมมันมันจะไม่ มันจะไม่มีคราบอะไรดึงขึ้นมาเลยเห็นไหม มันจะขุ่นเขอะเลย อ่ากดดู เห็นไหมแล้วเราจะเห็นแบบคราบที่แบบเป็นแป้งมันปูนขาวเนี่ยเยอะขึ้นมากเห็นไหมเห็นไหม ดูด้วยตัวเองจะเห็นเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยแล้วอย่างเงี้ยเราก็คนเลยเห็นไหมถ้าเขาอยู่หลายคนพอเราทำให้เขาดูเสร็จก็ยื่นให้เขาชงให้เขาให้เขาซักอ่ะให้เขาซักเลยให้เขาซักเห็นไหม เนี่ย มันจะไม่ออกสังเกตไหม น้ำก็ดำอ่าชัดเจนแล้วอ่าวางลง นะเพราะให้ให้เข้าใจหลักวันนี้วันนี้กับเมื่อวานไม่เหมือนกันนะเมื่อวานจะจะพูดรายละเอียดอย่างเดียวแต่วันนี้เราบอกเทคนิคขั้นตอนเห็นไหมอ่ะนี้พอเราหยิบขึ้นมาเราก็ให้เขาดู แล้วเราก็ให้เขาชงอย่างเงี้ยให้จิ้มเบาๆเบาๆเนี่ยมันจะช่วยถนอมใยผ้านะการมีน้ำยาปรับผ้านุ่มผสมเนี่ยมันดี ถ้าเราชอบเราใส่เยอะๆแม่ต้องชัดไฟให้แล้ว เห็นไหม อ่าพอเสร็จแล้วเราก็หยิบขึ้นมา ลุงได้รัดปากถุงไว้ไหมเอ็กตาวอตรัดอยู่เนาะ
ปิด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 
อ่า อ่าลองดูฮะออกไหม เนี่ยเปรียบเทียบอย่างนี้สองยี่ห้อ นะ ไม่ออกนะอ่าลองพอประมาณได้ อ่าเห็นไหมขาวแล้วเนาะใครก็ทำขาวนะ ไม่ใช่ผมทำขาวคนเดียวนะ
ครับมันคือใคร
อ่าชัดเจนนะเห็นไหมเนี่ยดำอ่าทีนี้เอามาใส่ตรงนี้ต่อมาฝั่งนี้มาใส่ในฝั่งเอ็กตาวอตแล้วก็มาซักรวมกัน เป็นการช่วยย่อยสลายได้เห็นไหมเห็นไหม นะไม่แชร์คาบเข้าหากันคุณภาพสูงประสิทธิภาพสูงเราย้ำไปอีกนะห้าปหกปนะเดี๋ยวจะสรุปหกปให้ฟังเนี่ย ไม่แชร์คาบเข้าหากันจำได้ไหมเนี่ย แล้วเราก็ตักผ้าออกมาถ้าเวลาน้อยเราก็ตักแยกมานี่ นะเสร็จแล้ว เราก็มามาพูดถึงปัญหาอีกรอบหนึ่งนะหลักการชี้ปัญหา อ่าตักออกเลยครับ อ่าตักออกเสร็จแล้ว หยิบ หยิบเอาช้อนออกเลยฮะ นี้กำลังจะมาสรุปปัญหาอะไรครับปัญหาในเครื่องซักผ้าเดี๋ยวดูนะเนี่ยเครื่องซักผ้า แล้วปกติเราซักกะละมังเนี่ยเราไม่เคยเห็นเนี่ยแต่วันนี้ทำใช้แก้วเนี่ยแทนกะละมังมันเลยเห็นเลยว่ามีอะไรตกค้างบ้างในขนาดเอ็กต้าวอตย่อยสลายหมดเลยและดูนะถ้าเราเทลงไปในเครื่องซักผ้าหรือเราใช้ผงซักฟอกเอ็กต้าวอตซักผ้าเครื่องซักผ้าเราก็จะช่วยประหยัดถนอมอ่าลองเทครับ เทเลยครับไม่ต้องกลัวล้วนเพราะว่าเมื่อกี้เราเทแก้วเดียวมันพอดีแล้วไง เทเลยครับเทพับเลยไม่ล้นเทหมดเทหมด เห็นไหมนี่นี่คือหลักการว่าทำไมต้องเทแก้วเดียวเมื่อกี้จำได้ไหมเนี่ย มันจะย่อยสลายทีนี้วางลงแล้วเราก็หยิบแก้วนี้มาย้ำอีกว่าละลายน้ำหมดเลยคุณซื้อผงซักฟอกคุณได้ใช้ผงซักฟอกจริง เห็นไหมละลายหมดเลยนะอันนี้จบไปพอจบเสร็จแล้วเราไปกันหลายคนเราก็เก็บถ้าไปคนเดียวเราก็เก็บเองล้างเอง นะเก็บเองล้างเองไม่ต้องทิ้งนะเอาไว้ วางไว้ก่อนวางให้ข้างๆถ้าถ้าดูแล้วเขาสนใจเขาขอดูเขาถามราคาเราก็พูดง่ายๆนะพูดคำว่า เห็นการสาธิตแล้วคุณภาพดีชัดเจนแบบนี้ซึ่งในอดีตผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อน ถ้าพี่เห็นดีขนาดนี้คุณภาพเยี่ยมขนาดนี้ถ้าพี่มีโอกาสเลือกใช้อ่ะพี่พี่อยากจะใช้ยี่ห้อไหนสองยี่ห้อนี้ เขาถ้าเขาลังเลก็รอให้เขาตอบก่อนพอเขาตอบมาก็ต้องอยากใช้ของดีดิแล้วมันราคาเท่าไหร่อ่ะเราก็ถามต่อเห็นไหมเข้ามาชวน step สองเลยพี่พี่มีโอกาสนะทำบัตร member ซื้อของไว้กินไว้ใช้ในราคาทุนเลย แต่วันนี้นะมันมีโปรถึงยี่สิบแปดกุมภาถ้าพี่ซื้อของถึงแปดสิบเก้าคะแนนเนี่ยไม่ต้องจ่ายค่าค่าสมัครเลยเขาแถมเงินคืนให้อีกสองร้อยบาท